มันบูทกูเพื่อน
นี่เล
เว้ย
ยชน เฮ้ยกำลังจะอีโมเลยน้องเอ้ย นี่ไงสัตว์
มีควยแล้วมีปากมีเสียงนี้มีปากมีเสียงนี้
เฮีย เอ้ยไอ
มีปากมีเสียงนี้
เอาแม่งดิพี่เอาแม่งดิพี่สวยสวยพี่เอาแม่งดิ
มึงมีปากมีเสียงอะไรดิ
นี่ไงควายเอ้ย โอ้โหปทุมวันเยอะจริงไม่เอาแล้ว โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านหนูๆ FC น้องๆที่คิดถึงพี่ที่พี่หายไปประมาณ160วันนะครับก็ประมาณกี่เดือนวะก็30โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห5 เดือนเลยเหรอ5 6 5 5 เดือนนิดๆแล้วกัน5 เดือน2 อาทิตย์ประมาณ5 เดือนอาทิตย์หนึ่งก็นะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับก็คือผมไม่ว่างจริงผมเพิ่งปิดเทอมแล้วก็วันนี้ก็ผมเพิ่งหายไข้วันแรกเลยนะเสียงมันก็แปลกๆนะแล้วก็มาอยู่ในการแต่งตัวใหม่แล้วก็การเล่นโลมาไอ้ใครมันทำเสียงเฮี้ยเสียงดังจังอะ ก็นะครับผมอยู่ในโลใหม่ก็คือ Abdullah Gaipu นะครับก็คืออับดุลกูไปนะครับก็ไม่มีหรอกแล้วก็การแต่งตัวก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะก็เป็นแบบว่าแบบหน้าอ้วนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่าชุดอะผมยังแบบชอบชุดนี้ก็ตอนนี้ครับอยู่ในประเทศ4 King Remake ซึ่งเป็นประเทศเปิดใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมมาเล่นใหม่เนี่ยครั้งแรกเพิ่งโดดลงมาเลยเพิ่งแต่งตัวเสร็จก็ตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่งพอดีแล้วก็ผมจะมาคลิปนี้นะจะมารีวิวของให้ดูก่อนแล้วก็อาจจะไปตีเล็กน้อยให้แบบว่าเรียกน้ำย่อยก็ ผมอะโคตรงงเลยกูแม่งสั่งหูฟัง HyperX มาแบบสายเว้ยแบบว่าไม่ได้หูครอบนะแต่กูไม่ซื้อใหม่มาก็คลิปนี้แหละถ้าคนดูเยอะนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมลองไมค์ใหม่เลยก็เดี๋ยวผมจะสั่งไมค์มานะก็คลิปนี้แหละก็มารีวิวเลยแล้วกัน4 King Remake คือไม่ได้นัดกับแอดว่าผมจะมารีวิวอะไรเลยนะคือแบบมาใหม่ๆเลยเนี่ยก็ แรกๆนะครับก็จะมีกาชาอาวุธให้ก็เปิดไปเลยนะครับเนียบจะได้มาจะได้เป็น Hammer Dagger แล้วก็ไมเบนนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นค้อนมา feel แบบว่าค้อนนะเดี๋ยวควักอุ้ย เย็นแน่เยี่ยโมเดลสวยอ๋อเป็นไม้นะทุกคนได้อยู่เป็นไม้เป็นไม้เอ้ยไม้ได้อยู่นะ แล้วก็นี่เป็นไม้เบสกับมีดนะครับแล้วก็ เฮ้ยรีวิวแบบ real ๆก็คือผมไม่ได้นัดกับแอดไว้เลยนะก็คือแบบว่าแอดทำเนี่ยผมทำถ้าสมมติแบบคนมาเล่นเยอะเงี้ยแอดก็ไม่รู้ว่ามาจากผมด้วย <laughs> นั่นแหละไอ้เหี้ยโคตรโมแล้วก็มีดนะก็ประมาณนี้คือแบบผมว่าลืมการเล่นไปหมดอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกและวันแรกของผมในรอบ6 เดือนนะตีไว้ในรอบ6 เดือนนะผมหายไปนานมาก แล้วก็มีชุดปทุมคงคานะครับก็อันนี้เป็นแนวปทุมผมลืมบอกเลยนะอันนี้เป็นแนวปทุมคงคาอุเทนท่าทองแล้วก็ปทุมวันนะครับก็คือใจผมอะอยากไปปทุมวันมากเลยผมชอบมากแล้วก็นั่นแหละ <laughs> แต่แม่งเต็มนะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอย้ายแล้วกันถ้าประเทศนี้คนดูเยอะผมก็จะย้ายนะผมอาจจะแบบพูดติดๆขัดๆงงๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับก็คือ กูแม่งเพิ่งกลับมาทำยังแบบว่ายังจูมนะอันนี้เป็นชุดใส่นะครับมันจะมีรุ่นนะจะมีรุ่นบอกนะอันนี้เข้ามาครั้งแรกจะได้เป็นชุดนี้นะครับปทคนะครับก็จะเขียนว่า ปทุมคงคาเด็กปทุมคงคาเห็นปะคือมันน่าจะเขียนว่าปคเฉยน่าจะเท่นะก็ชุดเท่อยู่นะแล้วก็แจกเงินมา 50,000 แล้วก็ มีของขวัญผู้เล่นใหม่เดี๋ยวเปิดเลย โอ้โห เชี่ย ได้เยอะจังวะ สัตว์ได้เยอะเวอร์เหี้ยเวอร์เกินเฮ้ย <coughs> ได้เยอะเวอร์เกิน แล้วก็มีอะไรเนี่ยมีแจกกล่องซ่อมมีกล่องจูนแจกนะกระดาษคำตอบ500แล้วก็มีกาชามอไซค์นะครับก็เดี๋ยวเปิดเลยนะ ก็นี้น่าจะใส่อย่างนี้ผมไม่รู้นะระบบเป็นไงอะ จะได้อะไรวะเอ้ยอยากได้คันนี้ขอนี้ได้ปะเออสวยเอานี่แหละ <laughs> ผมไม่รู้หรอกแม่งดีหรือเปล่านะก็แต่ว่ารถยนต์ขออยากได้ GTB อ่ะไม่อยากเบื่อแท็กแล้วเบื่อแท็กกูขับตั้งแต่5 เดือนที่แล้วอ่ะเออไอ้เชี่ยขอเหอะโอ้โหสุดยอดแท็กแม่งเอ้ยแท็กก็เอาแล้วก็มีแจกสายไฟกาชาแฟชั่นเดี๋ยวผมเปิด2ลูกให้ดูเลยนะ ก็ ขอ เจ้าหนูเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนกระต่ายเฮ้ย จริงๆมันน่าจะควรเปิดทีละอันนะเออผมว่างั้นนะมันน่าอ๋อก็อยู่บนเฮ้ยเท่อยู่นะเย็นแน่อาบังอับดุลกับอะไรเนี่ยเอ้ยที่แบบอันนี้ผมคิดว่าไม่จำกัดนะเพราะว่าเขาแจกมาน้อยมากผมคิดว่าไม่จำกัดแล้วก็เดี๋ยวผมใส่ดู เอ้ยเกาะไอ้เหี้ยผมแบบมึนๆหน่อยขออภัยนะครับเกาะเลข3โอเคครับน่าจะไม่จำกัดทุกคนไม่จำกัดนะแล้วก็มี ยามันไปไหนวะนี่ไงผ้าพันแผลลองใช้ดู เฮ้ยมีเวลาบอกเนี่ยนะผมไม่รู้ว่าทุกประเทศเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่อันนี้เป็นประเทศแรกที่ผมกลับมาลองเลยนะก็มีประมาณนี้ไม่พูดเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปหาที่ระบายกันเลยดีกว่าทุกคนไป let's go โอเคครับผมก็ตอนนี้มาอยู่ที่แย่งปูนที่แบบว่าที่แบบไอ้พวกสุดหล่อเขาแย่งปูนกันนะไม่รู้เขามาทำเหี้ยกันตรงนี้เต็มเลยเนี่ยผมว่าจะใส่ช็อปเล่นแล้วเนี่ย ก็นะผมเห็นปืนอยู่ตัวหนึ่งนะยิงอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าไม่รู้แม่งเป็นไงบ้างแต่ว่าผมก็โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยใครเรือนมาก็คือเมื่อกี้ผมนั่งรถมากับปทุมวันแล้วผมบอกแม่ว่าผมอยู่ปทุมวันนะแต่ว่าตอนเนี้ย ขออนุญาตใส่ช็อปใส่เสื้อก่อนละกัน เฮ้ยเอาแม่งดิศาสตร์ ไอ้เหี้ย เอาแม่งดิเพื่อนกูมาแล้วไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์
9 6 9 7 9 8 8 9
เฮ้ยโทษทีเพื่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ยเออสวยเพื่อนนะฮะหวานเจี๊ยบ เพื่อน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 ใจเย็นกูนัวอยู่เพื่อนเฮ้ยเพื่อนโอ้ยมีดอะไรอ่ะ ไม่ใช่มีดตีบวกอ่ะอุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนจะถีบกูดิ เอาดิสัตว์เอาดิ เอาดิ โอ้ย เฮ้ยแล้วกูไปตัดให้เพื่อนอีกกูโดนเองนะ โอ้ยนัวนัวนัววงนัววงนัวปทุมวันเยอะจริงโอ้ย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 ใจเย็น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 ขออนุญาตชุบด้วยขออนุญาตชุบด้วยใครทำอะไรไม่รู้โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเด็กบางเดียวกันวะเนี่ยโอ้ยแม่งมีแต่ชุดแดงไอ้สัตว์ผีมาผีมาให้ลืมผีมาให้ลืม ได้หนึ่งอ่ะนี่ไงไปหนึ่งไอ้เหี้ยแก่โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
ว้ายเฮ้ยไม่พูดเล่นพูดเล่น เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ไอ้เหี้ยกูกลัวไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงโรงเรียนเดียวกันปะเนี่ย
ไม่ไม่วัดบ้านพ่อมึงไงไอ้เหี้ยคอปไอ้เหี้ยคอปไอ้เหี้ยคอปบ้าไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เฮ้ยชุบก่อน
อยู่ใครอะพี่
ไอ้ชุบตัวหลังครับตัวหลังเฮ้ยใจเย็นหนุ่มใจเย็นท่าทอง เฮ้ยท่าทองสาวใจเย็นน้อง
ใช่คนที่ผมเจอที่เหมืองวันนี้พี่
เหมืองไหนมึงไอ้เหี้ยกูไม่มีเว้ยกูไม่เคยไปเหมืองเว้ยไม่ต้องมายุ่งกูเฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูรอดได้ไงวะโอ้ยโอ้ยพี่กูจะไม่ดู มาดีสัตว์มาดิเหี้ยมาดิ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 กูนัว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 วงนัววงนัวโอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยทำไมกูตายยากไม่ใช่กูตายไปแล้วเหรอวะ ทำไมกูแลดูตายยากจังไอ้เหี้ยนี่ตายสัตว์ เอ้ยเอ้ยไม่ตาย โอ้ยโอ้ยวงนัววงนัวพี่กูอยู่พี่กูอยู่ไงไอพี่กูอยู่ไงพี่ผ่านไม้มาเลยพี่ นี่สัตว์มาดิมาดินี่หลบให้ด้วยหลบให้ด้วยมาดิมาดิของฟรีก็เฟี้ยวได้มาดิขออนุญาตหลบ โอ้ยบึ้มบ้ามทำเบ้ขออนุญาตชูไว้โอ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ไอพี่ตัดหน่อยพี่เอาหน่อยพี่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โห
ต้องใหม่ที่อะไรโง่ไป
เฮ้ยไอ้ที่แม่งบับกู เดี๋ยวเจอกู
เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
ไอ้ 159น่าจะเจอกูเด้อไอ้วงโนใหญ่ไม่ไหวไวสัตว์ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโนหนึ่งโนตึงจริง ไม่ไหวจริงโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันวิ่งหนีไปปล่อยปล่อยปล่อยไปไปเดี๋ยวไปโตเดี๋ยวนี่เรามาตัดไอ้พวกเหี้ยนี่เดี๋ยวมันจะเอาเพื่อนเราเว้ยมันจะเอาพี่เราเว้ย สวยพี่เอาแม่งเลยพี่ นี่ไอสัตว์เอาพี่กูหรอเอาพี่กูหรอทำพี่กูหรอไอ้สัตว์ รีเซกทีพี่โอ้ยโทษทีครับ เหี้ยกูกำลังได้ใจ
เพื่อนเจ๊กเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนเจ๊กเอากูกดผิดเหรอเพื่อนแป๊บนึง
เลย โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยกูเกือบตายสัตว์เหี้ย
มาแล้วเพื่อน ถ้ามันบูทกูเพื่อน
นี่ไงล่ะก็
เว้ย
เฮ้ยกำลังจะอีโมเลยน้องเอ้ย นี่ไอ้สัตว์
มึงควรแล้วมีปากมีเสียงดิมีปากมีเสียงดิสัตว์มีปากมีเสียงดิ
เหี้ย เอ้ยไอ เอาแม่งดิพี่เอาแม่งดิพี่สวยสวยพี่เอาแม่งดิเออ เอาแม่งดิพี่เอาแม่งดิพี่
มึงมีปากมีเสียงตอนแรกดิสัตว์
นี่ไงควายเอ้ย โอ้โหปทุมวันเยอะจริงไม่เอาแล้ว
อย่ามาวงอย่ามาเบี้ยวอย่ามาบงอย่ามาบี้
เอ้ยเอ้ยใครเขาจะขับรถชน
ขับรถชนหาพ่อมึง
ดีไงวัดไม้กูไม่สู้กูโง่ไปหน่อย
ไอ้โล้นเพื่อนกูมาแล้วเว้ยเพื่อนโล้น โล้นกูมาแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยใครทำอะไรมึงวะ
เฮ้ยกูนี่แหละทำไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่เล่ามาเลยพี่ เฮ้ยขอชูเพื่อนได้ไหมไปแล้วกูไปแล้ว
ลบลบไปละนะไอ้พวกโง่ทั้งหลาย
ก็กูจะชุบ
ชุบพ่อมึงอ่ะ
เอ้ยชุบแม่มึงดิ
นี่ไงมาแม่ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูอ่ะฮะ
เอ้ย โอ๊ย
ไม่ชุบไม่ตัดไม่ชุบเอ้ยเมียนี่เมียกูไอ้รถปล่อยกูรถปล่อยกูนี่เมียกูกูเล่นเอง
เอาใช่อ่ะเพื่อน
เออเมียกูเพื่อน
นี่มันก็ลอกจังอ่ะเพื่อน
รถเธอรถเธอเออ อย่าด่าเมียกู
เนี่ยเพื่อนจะลอก
เอ้ยอย่าด่าเมียกูกู
เนี่ยเพื่อนงูมากเลย
เมียกูเองเมียกูเองเมียกูเอง
ไอสัตว์เยอะชิบหายเหี้ยกูไปดีกว่าก็ไปเจอที่โรงเรียนเด้อแค่นี้แหละไอ้เหี้ยตึงอยู่ได้วัดเนี่ยวัดตึงอยู่โอเคครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็มีประมาณนี้นะก็เรียกน้ำย่อยก่อนถ้าคลิปนี้คนดูแบบว่าบึ้มบ้ามชำเว้นะก็ กลับมาทำอีกแน่นอนนะครับก็ทุกประเทศเลยผมจะไปรันทุกประเทศเลยนะย้ำว่าทุกประเทศแน่นอนนะก็ผมจะใช้ชื่อนี้แหละ Abdullah Gaipu ก็เลื้อนดีนะแล้วก็น่าจะใช้หน้านี้ตลอดเลยนะผมจำไม่ได้ว่าหน้าเหี้ยอะไรวะเดี๋ยวผมต้องไป reskin แล้วดูก็อย่าลืมนะครับมาเล่นกันได้นะ4 King Remake คนเล่นตอนนี้100กว่านะทุกคนก็คือแบบตอนดึกร้อยกว่าคนเลยก็คือแต่ละโรงเรียนจะห่างกันไป20 25 30ไม่มีโรงเรียนไหนเยอะไปกว่าแบบ ไปกว่ามากเลยนะเช่นเนี่ยอุเทนปทุมเห็นไหมมันจะต่างแค่ 7-8 คนอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถย้ายโรงเรียนได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนานาก็ผมก็ขออภัยนะถ้าแบบทำคลิปยังไม่สนุกเหมือนแต่ก่อนก็จะพยายามกลับมาทำคลิปให้สนุกให้ได้นะครับก็เพราะว่าเหมือนแบบเกมไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเลยนะทุกคนก็น่าจะรู้แต่แบบถ้าใครอยากเห็นพี่เลือนนะเดี๋ยวพี่จัดให้รอประเทศที่ toxic เลือน 100% ก่อนเดี๋ยวพี่จัดให้เอ้ยใครแม่งมาไว้สัตว์เพื่อนเอาแม่งดิเดี๋ยวผมเข้าไปนัวนะครับก็คือ เหมือนจะเป็นปทุมวันมาบุกนะครับทุกคนแล้วก็เหมือนมีอุเทนนั่งเลยด้วยนะ <laughs> ก็นั่นแหละใครอยากเล่นนะผมทิ้งลิงก์ Discord ด้านล่างนะครับก็ อย่าลืมมาเล่นกันได้นะครับถ้าผมทำอยากให้ผมทำประเทศไหนลองส่ง Discord มาได้นะครับหรือแบบอยากให้ผมทำประเทศไหนบอกได้นะใต้เม้นต์อ่ะก็เดี๋ยวผมจะไปทำแน่นอนครับก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเจอกันประเทศหน้าแล้วกันก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าพี่ผิดพลาดตรงไหนต้องกราบขออภัยนะครับถ้าไปบัฟใครแรงไปก็ต้องกราบขออภัยนะครับก็เป็นสีสันบันเทิงนะครับเกมเล่นให้สนุกอย่าให้เกมเล่นเรานะครับทุกคนจูบมั่ว